เฮียเป็นคนบันทึกไว้เอง เลยไงวะเนาะ
ด่าแม่งกะลงกะหรี่อีเหี้ยอะไรเนี่ย เนี่ยทั้งสามคน
ฟังดูนะพวกเราฟังดู
ฟังไม่จบเนี่ย ทั้งที่เราห่วงสองคน เขาต้องขับรถเร็ววันนี้แต่เธอรวมกันด่าฉัน ไม่เหลือเยื่อใยเลย กะลิโกะ
คุยใจเย็นๆ
กะลี อีเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมันไม่ใช่
มาทันไหมล่ะ
ทันไหมล่ะทีละช็อตเลยทันแต่เบนขับรถยังไง จะชนแหล่ไม่แหล่มอเตอร์ไซค์ข้างหน้ามันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่รู้เบนออกนี่มันก็ออกนี่เบนก็ต้องชะลอเบรกอีดอีด
ဖုန်း တော့ ဗီဒီယို ဖိုင်ရိုက်တာ မလားနောက် တစ်ခါ မင်းတို့ ဒီပေါ်ကျဲပေါ်မှာတဲ့
ทุกคนพี่โอเป็นห่วงแต่รวมหัวกันด่าพี่ พี่นั่งเงียบมาตลอดทางกูร้องไห้มาตลอดทางพวกมึงรู้ไหม พวกมึงด่ากูทั้งที่กูหวังดีกับพวกมึงเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องเป็นลูกทุกคนกูคิดแบบนี้ผิดหวังมากที่ผ่านมาตลอดเวลาพี่ได้ยินนินทาโดยเฉพาะนิ้งอุ้มเนี่ยนินทามาประจำ พี่พยายามปล่อยวาง พี่จะใช้คำว่า ลูกเพื่อน มาฝากช่วยฝึกงานน้องจะได้เก่งแข็งแรงแต่สุดท้าย
တလုံးတော့
ไม่ใช่ลูกเพื่อนมองพี่เป็นพี่มองพี่เป็นคนอื่นเธอสองคนนินทามาตลอดพี่ไม่เคยว่าพี่ปล่อยวางพี่ไม่เคยมาบอกที่บ้านพี่เก็บความรู้สึกคนเดียว เพื่ออะไรพี่บอกประจำว่าเราต้องทำงานอย่างมีความสุข แต่วันนี้พี่โอหมดความอดทนแล้วกับทุกคน ด่าพี่หญิงด่ากะหรี่กะลิโกะ
ฟังให้จบเลยฟังให้จบ
เนี่ย
แล้วทุกคนบอกเฮียหน่อยว่าจะเอาไงต่อ เบสฟังให้จบ ฟังให้จบ เปิดดังๆหน่อย
พี่ไม่ได้เปะใส่ เบนทำแบบนี้
ไม่ผมรู้สึกไงตั้งแต่พอเข้ามาใช่ไหมครับ
ฟังก่อน พี่ไม่ได้เปะ
ไม่ใช่
ไม่พี่โอมผมขอพูดก่อนนะ
ใส่
เอาไปให้เขาพูดเดี๋ยวฟังได้เดี๋ยวตอบไป
แล้วผมก่อนคือตอนช็อตที่เว้นมาที่ผมขับเข้ามาใช่ไหมผมเห็นแล้วแหละว่าพี่โอ รู้สึกผมรู้สึกแล้วว่าพี่โอไม่พอใจแน่ที่พี่ถอยรถมาผมก็เลยขับรถไปจอดผมก็เดินบอกดีพี่แล้วแบบ พี่ทักทีหน้าผมรู้แล้วพี่ไม่พอใจผมก็พยายามนิ่งแล้วแล้วก็ขึ้นรถ
แล้วพี่ทำยังไง
พี่ พี่ก็ตะโกนบอกพี่ไปแอร์ว่าที่พี่พูดว่าพี่แอร์ว่าจะให้มันรีบหยิบของไม่รู้ว่าเบนจะมาหรือไม่มาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องโทรมาหาผมผมก็บอกว่ากำลังไปแล้วส่งลูกอยู่ที่โรงเรียน
คือเรานัดแล้วเราโตแล้วทุกคนทุกคนบรรลุนิติภาวะหมดแล้วมีครอบครัวมีพ่อมีแม่ที่สั่งสอนกันมาอย่างดีทุกคนเพราะฉะนั้นคำว่านัดของเราอย่าบอกว่าหุยกูมาถึงนี่ไม่เห็นไอ้นี่เลยมึงขับรถไปในระดับไหนก่อนตอนที่ไปถึง
อืม
เวลาที่เบนขับรถเร็วนี่
เดี๋ยวก่อนอยากให้ฟังให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดทีเดียวเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ตลอดเลย
เนี่ยเหรอคนที่เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงาน
ผิดหวังมากเลยตลอดเวลาพี่รักทุกคนมาช่วยเหลือหรืออยากให้อะไรไม่
พี่โอมี ကား ပေါ်မှာ စာပေါက်ရှိတယ် မလားစာ ပေါက်ကြည့်ပေးလိုက်ဖွင့်ပေးလိုက်အတန်း ကြီးတော့
เคยบอกใครไม่เคยอะไรได้เลย จากใจเสมอเนี่ยฟังเนี่ย
กับ เฮียเจ๊เขาไม่เคยบอก
เบ้นด่าเหี้ยเฮ้ออะไรขึ้นหมดเลย